เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มีหลายเรื่องที่ผมอยากนำมา ให้ท่านลองพิจารณาดู เพราะเห็นว่าเป็นการกระทำที่ผิด ซึ่ง ทางสังคมก็พากันแห่ตามกันไป อย่างเช่นว่า มีข่าวว่าอีก สองสาม วัน ก็จะมีหน่วยงานใหญ่หน่วยงานหนึ่ง เชิญในกังฉินไปพูดเรื่องยาเสพติด ทั้งที่ตัวมันเองเนี่ย ก็ไม่ได้มีประวัติ เก่งกาจในการปราบยาเสพติด ก็หาไม่ มันเป็นนักวิจัยที่ศึกษาเรื่องยาเสพติด มาโดยตลอดจนมีความรู้อย่างถ่องแท้ก็มิใช่ มันไม่ใช่อะไรเลย นอกจากอาชญากรที่เคยหนีคุกถึง สิบเจ็ด ปี พร้อมกันนั้น นอกจากที่มันจะไม่มีความรู้ ไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องยาเสพติดแล้วเนี่ย พรรคส่วนตัวของมันที่ท่านทราบแล้วว่า มันสร้างพรรคพรรคหนึ่งขึ้นมาเพื่อรับใช้มันโดยเฉพาะ ก็มีนโยบายในการส่งเสริมสุรา และก็สิ่งมัวเมาอบายมุขต่างๆ แม้แต่บ่อนการพนัน เช่นว่าทุกท่านเห็นว่า พรรคชั่ว แล้วก็ไอ้กลุ่มคนที่มีอำนาจอยู่ปัจจุบันนี้ ก็ส่งเสริมการดื่มสุราโดยการขยายเวลาขายสุรา ซึ่งในอดีตเนี่ยเคยถูกสั่งห้ามมา ในวันสำคัญทางศาสนา ซึ่งทุกท่านก็ทราบแล้ว ผมจะเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ ยาเสพติดเนี่ยมันปราบไม่ได้หรอกครับ ตราบใดก็ตามที่มันยังมีของมึนเมาขายอยู่ในตลาดเสรี บุหรี่ก็ดี สุรา เบียร์ แม้แต่ไวน์ มันเป็นของมึนเมา ซึ่งมันเป็น บท เรียน ระดับประถม ในการจะก้าวไปสู่ยาเสพติดที่เลวร้ายมากยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมครับ ไม่มีไอ้ขี้ยาที่ถุนกัญชาคนไหนหรอกครับ ที่มันไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อน มันต้องเริ่มต้นจากการสูบบุหรี่ ไม่ใช่เริ่มต้นครั้งแรกก็ถุนกัญชาเลย มันเป็นไปไม่ได้ แม้แต่ไอ้คนที่รอยาบ้า ก็คุ้นเคยกับความเมา เมาอาจจะดื่มสุราดื่มเหล้าขาวหรือว่าต้มเองหรือว่าเสพของต่างๆที่มันมึนเมาแม้แต่น้ำมันเบนซิน ทินเนอร์ ก็เอามาเสพก็โดยการสูดดม เพื่อให้เกิดความมึนเมา ไอ้คนพวกนี้ต้องการความเมา เพราะเป็นคนที่มีจิตใจเนี่ยอ่อนไหวต่อความชั่ว เมื่อมีสิ่งใดที่ให้มันยึดเหนี่ยว ก็คือความเมาเนี่ยเพื่อจะหลบหนีปัญหาไปชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ย มันก็กระโดดเกาะ ท่านก็คงเห็นเมื่อก่อนมีโฆษณาชิ้นหนึ่ง จนเครียด ดื่มเหล้า จนเครียดดื่มเหล้า มันเป็นความจริงครับ วัฏจักรอย่างเนี้ย มันเกิดขึ้น เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจุดเริ่มต้นก็คือบุหรี่ คือเหล้า ที่ขายกันอย่างเสรีนี่แหละครับ เอาละครับ ห้ามไม่ได้ ก็ไม่ควรจะต้องเพิ่มเวลาการขายให้มันชิบหายหนักขึ้นกว่านี้ แต่มันก็ทำ นี่คือข้อพิสูจน์อย่างเป็นรูปธรรม ว่านอกจาก พรรคไอ้กังฉินเนี่ย มันไม่ต่อต้านยาเสพติดแล้ว มันยังส่งเสริมด้วย ผมทำงานด้านนี้มาเป็นเวลา แปด ปีในช่วง ต้นที่รับราชการ ตั้งแต่ชั้นยศร้อยตรีถึงร้อยเอก ผมเจอไอ้พวกขี้ยามาเยอะครับ ท่านลองรู้จักใครแล้วลองถามมันดูก็ได้ ว่า ก่อนที่มันจะมาพียาอะไรต่างๆที่มันเสพติดเนี่ย มันเคยสูบบุหรี่ไหม มันเคยดื่มเหล้าไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทุกคน เพราะนี่คือขั้นประถม มันจะไปเรียนพิชคณิตไม่ได้หรอก ถ้ามันจะบวกลบคูณหารไม่เป็น มันต้องเริ่มต้นอย่างนี้ ดังนั้นวิธีการปราบปรามยาเสพติดขั้นต้นที่สามที่ ถูกต้องตรงประเด็นก็คือว่า อย่าให้มันเรียนบวกลบคูณหาร เมื่อมันบวกลบคูณหารไม่เป็น มันแก้สมการพีชคณิตไม่ได้ เช่นเดียวกัน เมื่อไม่มีโอกาส เสพสุรา หรือว่าดื่ม หรือว่าสูบบุหรี่ แม้แต่บุหรี่ธรรมดาหรือบุหรี่ไฟฟ้า ก็เลวทั้งนั้น บุหรี่ไฟฟ้าเลวกว่าบุหรี่ธรรมดาอีก ถ้ามันไม่ทำอย่างนี้ มันจะไม่มีโอกาสก้าวหน้าไปสู่ขั้นพีกัญชาฉีดยาไอยาอีอะไรของมัน เอาละครับ ไอ้รัฐบาลน่ะมันไม่ทำหรอกครับ ผมก็รู้ดี ท่านก็รู้ดี ผมไม่ได้สนใจมันเลย ผมสนใจท่าน ถ้าท่านทราบความจริงอันนี้ ถ้าหากท่านเชื่อ ท่านไม่เชื่อก็แล้วไป ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย แต่ถ้าท่านเชื่อ นี่คือวิธีการที่ป้องกันลูกหลานของท่าน ไม่ให้เสพยาเสพติดที่เลวร้ายทั้งหลาย ก็คือว่าเพ่งเล็ง อย่าให้เขาไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่สุรา แม้แต่ที่บ้านท่านก็อย่าดื่ม ผมก็คุ้นเคยอย่างนี้เหมือนกัน ผมเป็นทหาร ในหน่วยทหารนี่ก็จะมีบ้านพัก แยกเป็นนายทหารชั้นประทวน นายทหารชั้นสัญญาบัตร บางทีเราก็เห็นอยู่เจนเจนตา โดยเฉพาะยิ่งที่พักนายทหารชั้นประทวนเนี่ย เย็นก็ร่ำสุรากัน แล้วไม่ร่ำเปล่านะ เพราะว่า บ้านพักเขาก็ให้ครอบครัวให้ลูกให้เมียอยู่ด้วย ก็ให้ลูกเนี่ยแหละ เดินไปซื้อโซดา ไปซื้อเหล้าที่ร้านข้างๆ ตอนที่พ่อมันติดพันเหล้าหมดหรือโซดาหมด ก็ให้ลูกไปซื้อ บางทีก็ให้ลูกไปซื้อบุหรี่ เด็กมันก็คุ้นเคยกับความชั่ว มันก็เห็นว่า เอ๊ะ บุหรี่ เหล้า มันเรื่องปกติ เนี่ย ฉันก็ไปซื้ออยู่ทุกวันทุกวันพ่อให้ไปซื้อ ถ้ามันไม่ดีพ่อก็ต้องว่าสิ นี่พ่อแม่งก็ล่อเอง จนทั้งเมาเละตุ้มเป๊ะ มีอยู่รายหนึ่งผมเคยเล่าในช่องนี้แล้ว ถึงขนาด เมาไม่รู้เรื่องทะเลาะกับเมีย เอากระบี่มาไล่ฟันเมีย เมียต้องปีนบันไดหนีไฟหนีมาฟ้องผม เสร็จแล้วมันก็อาละวาด มันไปผ่อนทีวี อาร์ ที เอ ยังผ่อนไม่หมด บ้าเมาเหล้าทุ่มทีวีที่ยังผ่อนไม่หมดน่ะ ลงพื้นแตกกระจายหมด เป็นไงครับ มึงไม่ต้องดูกันแล้ว ลูกเต้าลูกเมียมึงก็ไม่ต้องดูทีวีกันละ แล้วมึงก็ต้องผ่อนต่อ เพราะว่า เพราะว่าผ่อนไม่หมด ขนาดเงินเดือนยังแทบไม่ชนเดือนเนี่ย ก็ยังไปเสพสุรา ผมเห็นจนเป็นประจำอ่ะ ผมก็เกลียดมาก พวกขี้เมา ขี้เหล้า ขี้โกง ขี้โกหกเนี่ย ผมเกลียดครับ นั้นไอ้รัฐบาลไหนที่มันส่งเสริมไอ้เรื่องอย่างเนี้ย ผมก็เกลียดมันเหมือนกัน อ้าวแล้วทำไมไอ้หน่วยงานใหญ่โต เชิญไอ้กังฉินไปพูดเรื่องที่มันไม่มีความรู้ เอาละท่านก็เดาเอาเองก็แล้วกันนะครับ ผมไม่อยากจะชี้ให้มันมากกว่านี้ เดี๋ยวจะเกิดโทสะมูลจิตเสียเปล่าๆ มันก็แสดงให้เห็นอันหนึ่งว่าไม่รู้จักแยกแยะดีชั่ว นี่เป็นกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งที่มาผสมปนเปกันไปจนทำให้ผมต้องมาจัดคลิปในวันนี้ ผมเห็นใน Facebook ก็เขียนอยู่เป็นประจำ นี่อาจจะใกล้เลือกตั้ง เพราะรัฐบาลมันใกล้พินาศเต็มทีแล้ว ถ้ามีการเลือกตั้งเขาก็บอกว่ามันต้องมีการซื้อเสียง เพราะในเมืองไทยการเลือกตั้งทุกครั้งต้องซื้อเสียง เพื่อให้ได้เงินได้เสียงจากคนโง่ๆและโลภมาก มันจะได้มีโอกาสไปฉ้อโกง ทุจริตเงินหลวง เขาก็แนะนำว่ามันให้เงินมาก็รับ อย่าไปเลือกมัน ผู้คนก็เออจริงนะ รับเงินมันมา ผมจะเตือนให้ครับ ไอ้ใครจะคิดยังไง ใครจะรับเงินไม่รับเงินเนี่ย ผมบอกเลยแล้วนะครับ ว่าถ้าโลภมากก็รับไปเถอะ แต่ถ้าเป็นผม ผมไม่รับ เพราะผมมีหลักคิดในทุกเรื่อง ทำไมล่ะ ผมใช้หลักอะไรที่จะไม่รับเงิน อันดับแรก เงินซื้อเสียงเนี่ยเป็นเงินชั่ว ก็มันซื้อเสียงท่านน่ะ เพื่อให้ท่านเอาเสียงไปเลือกมันน่ะ เพื่อมันมาทุจริต ท่านก็เป็นตัวการร่วมสมคบคิดกับไอ้กังฉินที่เข้ามาทุจริตเงินหลวงตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วท่านไม่ชั่วไปด้วยเลยท่านน่ะก็ชั่ว ว่าท่านเสือกไปรับเงินชั่วมาทำไมล่ะครับ การรับเงินรับทองหรือทรัพย์สินทั้งหลายเนี่ย มีหลักสามประการ เงินนั้นต้องมีที่มาสุจริต ไอ้เงินซื้อเสียงที่มาทุจริต เพราะว่าไอ้คนอย่างนี้นะที่มาซื้อเสียงเนี่ย ท่านคิดว่ามันประกอบอาชีพสุจริตมาเหรอครับ ไม่หรอกครับ เจ้าของซ่อง นักเลงคุมบ่อน เจ้าพ่อค้ายาเสพติด เอาละเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อยาเสพติดเป็นแป้งก็อาจจะพ่อค้าแป้งขนแป้งเข้าเมืองออสซี่ พวกนี้เป็นเงินโสโครกมาตั้งแต่ต้นแหละงั้นเงินเงินก็เงินสกปรก ข้อสอง เจตนาต้องสุจริต หมายถึงว่าท่านทำงานให้เขาโดยอาชีพสุจริตสัมมาอาชีวะ เขาให้เงินเดือนท่านตอบแทน อันนี้เป็นเงินสุจริต มีเจตนาสุจริต แต่ไอ้เงินซื้อเสียง นอกจากเงินนั้นได้มาจากความชั่วความโสมมแล้วเจตนาก็ทุจริต เพราะว่ามันไม่ได้ให้เพราะมันรักท่าน มันจะให้เพราะเห็นท่านโลภท่านโง่ เพื่อจะไปลงคะแนนให้มันเจตนาทุจริตใช่ไหมครับ ข้อสองแล้ว ข้อสามผู้ให้และผู้รับต้องสุจริต ท่านเองก็รู้ว่ามันซื้อเสียงท่าน แล้วถ้าหากท่านไม่เอาท่านไม่ลงคะแนนให้มันล่ะ ท่านหลอกเงินเอาเงินมันนี่หว่า เจตนาท่านก็ชั่วแล้ว ส่วนไอ้คนที่แจกเงินท่าน ก็อย่างที่บอกอ่ะ มันเป็นคนทุจริต เพราะมันต้องการได้คะแนนเพื่อเข้าสู่อำนาจเป็นรัฐบาลเพื่อจะได้ฉ้อราษฎร์บังหลวง สามข้อนี้แสดงให้เห็นว่าเงินนั้นเป็นเงินชั่ว ใครรับไปก็ชั่ว และผมขยายความมากกว่านี้อีกว่า ท่านไปรับเงินมัน ท่านมีกรรมสัมพันธ์กับมัน แทนที่ท่านจะตัดไปเลย ไม่เอา ฉันไม่ยุ่งนะ ไม่ต้องรับอะไรทั้งสิ้นนะ ท่านไม่มีกรรมสัมพันธ์ แต่ท่านไปรับเงินมันมา มีกรรมสัมพันธ์กันแล้ว ท่านก็เอาตัวไปคลุกกับมัน แล้วก็ความชั่วของมันมันแรงกว่าอยู่แล้ว มันก็ต้องซึมมาสู่ตัวท่าน เพราะท่านมีพื้นฐานชั่วอยู่แล้วที่ไปรับเงินมัน แทนที่จะว่าตัดความสัมพันธ์ไปเลย ก็เหมือนกันครับ ท่านที่มาชมช่องนี้ ท่านมีกรรมร่วมกับผม เพราะท่านติดตามมาฟังข้อมูลต่างๆ ก็ถือว่ามีกรรมร่วมกัน เป็นคนศีลเสมอกัน งั้นเรามีโอกาสที่จะพบกันอีกในภพต่อๆไป เพราะว่าวัฏฏะสงสารมันไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าท่านไม่นิพพาน ถ้าผมไม่นิพพาน มันก็ต้องวนเวียนวนเวียนกันอย่างเงี้ย เหมือนท่านไปเดินสนามหลวงเนี่ย เดินไปไม่จำกัดรอบ ท่านเดินสนามหลวง ผมเดินสนามหลวง ไม่จำกัดรอบนะ ยังไงมันก็ต้องชนกันในสนามหลวง มันหนีก็ไม่พ้นไง แต่ถ้ามาบอกว่าเอาเดินคนละสองรอบ อาจจะไม่เจอกันเลยก็ได้ แต่นี่ไม่จำกัดรอบ เหมือนวัฏฏะสงสาร ไม่จำกัดเวลา ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ถ้าไม่บรรลุนิพพาน ไม่มีวันตัดวงจรนี้ได้ ดังนั้นก็ต้องเจอกัน เพราะเรามีกรรมสัมพันธ์กัน แต่เราเป็นกัลยาณมิตรกัน เมื่อพบกันคราวหน้า ก็จะมีความคิดที่ดีต่อกัน ตรงกันข้าม ไอ้ ไอ้ ไอ้ขุนนางชั่ว ไอ้นักการเมืองชั่ว เอาเงินมาซื้อเสียงท่าน มันเป็นคนบัดซบ ท่านก็เป็นคนโลภโมโทสัน ท่านไปรับเงินมัน ท่านก็ต้องเจอมันอีก และท่านรับเงินมัน ท่านก็ต้องเป็นขี้ข้าบารมีท่าน บารมีของมัน เหมือนไอ้พรรคชั่ว สมาชิกพรรคนั้นนะก็เป็นขี้ข้าของไอ้กังฉินใหญ่ไงครับ หลักคิดอย่างนี้ผมเชื่อว่าคนไทยไม่รู้จักหรอกครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่ไม่ไม่มีศาสนาเลย ไม่รู้จักทั้งพุทธศาสนา ไม่รู้จักศาสนาคริสต์ ไม่รู้จักอะไรหรอกครับ ก็ไร้หลักคิด ก็เหมือนกับไอ้หน่วยงานใหญ่ที่เชิญไอ้คนชั่วไปพูดในเรื่องที่มันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนั่นแหละครับ เป็นเจตนาอวยมากกว่า นี่คือหลักที่สำคัญ ทำไมผมถึงพาดหัวว่าหมอหมากับหมอหมาหมาในวันนี้ ผมมาผูกพันกับหมอหมา เพราะว่าอย่างที่บอก ผมก็ เลี้ยงหมาด้วย แล้วผมก็สงสารผมชอบหมา บางทีผมไม่เคยเห็นหน้าเลย มีอยู่ตัวหนึ่งเขาอยู่พิษณุโลก เขาถูกรถชนขาหักสองข้าง ก็มีผู้ใจบุญ ก็เป็นเพื่อนใน Facebook เนี่ย เขาก็เป็นธุระปะปัง พาไปหาหมอ หมอคิดค่าผ่าตัดเขา สองหมื่น บาท เขาก็มาบอกใน Facebook เนี่ย ใครจะมีตังค์ต้องเยอะตั้งแยะ หมาก็หมาข้างถนน รถชนแล้วก็ทิ้งมันปล่อยให้มันตายอย่างทรมาน ผมทราบข่าวเนี่ย ผมก็บอกรับเป็นเจ้าภาพให้ แล้วผมก็บอกเพื่อนๆใน Facebook นี้ แล้วก็ได้มาอีกประมาณสักพันสองพัน ตกลงว่าที่เหลือทั้งหมดอะผมยินดีปะให้อยู่แล้วล่ะ แล้วเขาก็ไม่มีชื่อ ก็เลยตั้งชื่อว่า ให้ บุญส่ง ปรากฏว่าคุณหมอเนี่ย พอทราบว่ามีผู้ที่ออกค่าใช้จ่ายให้ และคุณหมอก็เตรียมการผ่าตัด ผมก็โทรศัพท์ไปคุยกับท่าน ที่เป็นหมอหมา ที่พิษณุโลก ผมบอกว่าหมอผ่าไปเลย ค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ย ผมจะรับผิดชอบเอง เพราะผมก็ได้เงินจากเพื่อนๆมาหลายพันเหมือนกัน ที่เหลือผมปะหมด หมอเขาก็ให้เครดิต ก็เชื่อเขาทำการผ่าตัด ปรากฏว่า ข้างหนึ่งต้องตัดทิ้ง อีกข้างหนึ่งเนี่ย พอรักษาได้ เขาก็มีสามขา สามขา ก็มี คุณใจบุญที่ช่วยดูแลอยู่ที่ติดต่อประสานงานเนี่ย ก็หาคนเลี้ยง ก็เห็นเขาวิ่งเล่นสนุกสนานนะ ก็มีความปิติทุกครั้งนะครับ นี่เขาเงียบหายไปหลายเดือนละ ก็พอนึกได้ผมก็จะส่งเงินไปให้เพราะผู้ที่เลี้ยงหมาตัวนั้นน่ะเขาก็ไม่ค่อยมีสตางค์นัก เรามีฐานะก็ช่วยเข้าไป อย่างน้อยเราก็ช่วยให้เขาพ้นทุกข์อีกหนึ่งตัว อย่างนี้แหละครับ คือผมก็คุ้นเคยกับหมอหมา เดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องพาปากมอมไปตรวจเรื่อง กระเพาะปัสสาวะเขาว่าเขาเป็นนิ่วเขาอาจจะเป็นซ้ำอีก หมอที่ดูแลปากหม่อมเนี่ย น่ารักเป็นคนรักสัตว์ก็หมอเด็กๆอ่ะอายุสักสามสิบอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มองเป็นเด็กหมดแหละ เป็นสุภาพสตรี พอเห็นหน้าเจ้าของไอ้ปากหมอมก็ทักแล้วอ้าปากหมอมเป็นยังไงอะไรนู้นนี้เขาจำ หมาไข้ทุกตัว ที่เขาดูแลได้หมดเลย และผมสังเกตดูเวลาเขา ทำหัตถการกับหมาอื่นๆที่มาให้เขารักษาเนี่ย เขาทำอย่างดีด้วยอารมณ์ดีแล้วก็รักสัตว์ก็มีความชื่นชม หมอหมาเนี่ยหรือว่าสัตวแพทย์เนี่ยต่างกับสัตวบาล ผมเรียนจบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ชั้นปริญญาตรี ผมทราบดีครับเพราะที่ที่เกษตรน่ะมีสอนทั้งสองหลักสูตรแหละ สัตวบาลเนี่ยอยู่ขึ้นอยู่กับคณะเกษตร ส่วนสัตวแพทย์ก็ขึ้นอยู่กับคณะสัตวแพทย์ สัตวบาลก็คือเรียนมาเพื่อการเลี้ยงสัตว์ การกำหนดคำนวณอาหารการเตรียมสำหรับวัวควายก็เป็นหญ้าแห้งหรือว่าหญ้าหมักเตรียมให้เขาไปหรือสะสมหญ้าไว้ตอนที่ฤดูที่หญ้ามันขาดแคลนก็ทำหญ้าหมัก เรียกไซเลจ ส่วนสัตวแพทย์ก็รักษาไม่รักษาแต่หมา แมวก็รักษา ช้างเชิงเขาก็รักษาแต่ว่าผมก็เดาเองว่า สัตวแพทย์ที่รักษาช้างเขาคงต้องศึกษาเพิ่มเติมเพราะช้างกับหมาเนี่ยมันต่างกันเยอะ ไอ้เรื่ององค์ความรู้ใหญ่ๆมันก็เหมือนกันแต่ว่ารายละเอียดมากๆเนี่ย ต้องศึกษาเฉพาะทาง ก็เห็นส่วนใหญ่คลินิกที่เปิดก็รักษาหมาแมวนี่แหละครับ ก็ไม่รู้นกสัตวแพทย์จะรักษานกเป็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบแหละ แต่ว่าเอาล่ะก็เป็นผู้ที่ต้องศึกษามาเยอะ เรียน เตรียมหรือว่าระดับวิทยาศาสตร์สองปีแล้วก็เรียนวิชาทางด้านการแพทย์ก็อีกสี่ปีทั้งหมดเป็นหกปีด้วยกัน แล้วถ้าหากจะศึกษาเรียนเฉพาะทางเช่นเป็นสัตวแพทย์ทางด้านกระดูกโดยเฉพาะหรือว่าทางด้านมะเร็งในหมาอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเรียนเพิ่มเติมอีก กว่าจะมีความเชี่ยวชาญกันใช้เวลานับสิบปี นี่คือหมอหมาซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาทั้งสิ้น อ้าวแล้วหมอหมาหมาก็ยิ่งดีกว่าสิเพราะหมอหมาดีแล้วหมอหมาหมามัน double action ไม่ใช่ หมอหมาหมาเนี่ยเป็นหมอบัดซบที่คบหากังฉินอย่างเช่นที่สิบสี่ชั้นสิบสี่ โกหกมดเท็จ หลอกลวงว่าไอ้กังฉินเนี่ยป่วยวิกฤตที่จริงมันไม่เป็น ไอ้หมอพวกนั้นน่ะหมอหมาหมาเนี่ยก็จนมุมก็วิ่งหาไปกราบตีนนักการเมืองชั่วๆที่เป็น ขี้ข้านายเดียวกับมันนั่นแหละ ก็กำลังว้าวุ่นกันเป็นการใหญ่ ทำไมอ่ะ ไอ้หมอหมาหมาเนี่ย ไม่ใช่สัตวแพทย์ด้วยซ้ำไป มันเป็นแพทย์ธรรมดา อาจจะเชี่ยวชาญเรื่องนู้นเรื่องนี้จะเป็นโรคสมองสมองอะไรก็แล้วแต่มันผมไม่ทราบเหมือนกันมันเชี่ยวชาญอะไร แต่มันก็ต้องเรียนมาเยอะ แต่การเรียนของมันเนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชาเป็นวิชาทางโลกเขาไม่ได้ศรัทธาพุทธศาสนาเขาจึงไปคบหาคนชั่วช้าเพื่อรับสินบน ท่านนึกเหรอครับมันโกหกให้กังฉิน อย่างมีจิตเมตตาไม่ได้รับสินบนอะไรเลยนะโธ่ อมโบสถ์มาพูดก็ไม่เชื่อ อมวัดทั้งวัดแถมที่ดินวัดด้วยมาพูดก็ไม่เชื่อ มันอยากได้สินบนมันก็เลยตอแหลโกหกมดเท็จเพื่อช่วยไอ้กังฉินในที่สุดความชั่วของมันก็ปุดขึ้นมาเหมือนช้างตายทั้งตัวใบบัวมันปิดไม่มิด ทำไมล่ะมันถึงต้องการสินบนก็มันโลภอ่ะ ก็ง่ายๆนี่จะไม่นึกอะไรมากมายแหละครับ ดังนั้นน่ะ ผมเตือนในช่องนี้หลายครั้งติดต่อกันแล้วครับผมอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ท่านจะคิดจะทำประกอบกรรมใดก็ตามเนี่ย ท่านต้องหาหลักยึดเสียก่อนว่าควรทำหรือไม่ไม่ใช่ว่าฉันทำแล้วไม่มีใครจับได้หรือทำแล้วผิดถูกกฎหมายเนี่ย ก็ยังไม่พอนะครับ ต้องทำแล้วเนี่ย ต้องถูกศีลธรรม ไม่เป็นการส่งเสริมกิเลสของตนเอง และไม่เป็นการเอาตัวไปพัวพันกับคนชั่วซึ่งเป็นศัตรูในมงคล ข้อที่หนึ่งที่ท่านห้ามไว้ว่าห้ามคบหาคนพาล การรักษา ความบริสุทธิ์ ของความถูกต้องนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งครับ ข้อพิสูจน์ หมอหมา รักษาหมาอย่างดีเจอหมาที่เคยไปเป็นคนไข้เป็นหมาไข้ให้เขาดูแลก็ดีอกดีใจหมาก็ดีใจหมอก็ดีใจเพราะหมอก็ต้องภูมิใจอันนี้นะเกือบตายแล้วนะไอ้ตัวเนี้ยอย่างเช่นไอ้สมบุญนี่แหละไอ้ที่ผมบอกดูพิษณุโลกนี่แหละถ้าไม่ผ่าตัดช่วยตายข้างถนนแล้วตายอย่างทรมานด้วยขาหักสองข้างเดินไม่ได้เลยไอ้รถเลวตามต่ำช้าชนเขาก็หนีไปอ่ะ หมอก็ได้บุญ ผมก็มีปิติ แล้วเงินทองค่าผ่าตัดสองหมื่นประมาณนั้นอ่ะ ผมสามารถจะช่วยเหลือเขาได้ให้เขาพ้นทุกข์ไปได้อีกนิดนึงเพราะหมาอายุไม่ยืน เขาก็สามารถจะอยู่ได้อย่างมีความสุขมากกว่า มากกว่าที่ไม่มีใครช่วยเขาผมก็มีความปิติตรงจุดนี้ ครอบครัวผมก็ดีใจที่ได้ช่วยหมาที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเห็นแต่รูปถ่ายบางทีเขาส่งคลิปมาให้ แล้วเพื่อนๆกัลยาณมิตรใน เฟซบุ๊ก ที่ช่วยทำบุญ ก็มีความปิติ ส่วนผู้ที่ไม่ได้ช่วยทำบุญแต่รู้ข่าวนี้และยินดีกับหมาตัวนั้นด้วยก็ได้บุญไปด้วยเพราะมีความมุทิตาจิตมีความเมตตาทุกคนได้บุญหมดเลยตรงข้ามกับไอ้หมอหมาหมาหมอหมาหมาปัจจุบันเนี่ยมันก็รู้ดีมันไป ไม่ต้องมาถูกลงโทษอะไรหรอกในวงการเขารู้กันหมดแล้ว วงการหมอเนี่ยแคบจะตายก็เหมือนวงการทหารนะครับ ยกหูถึงแม้เคยรู้จักคนนี้ก่อนรู้ว่าอยู่หน่วยไหนยกหูโทรศัพท์สามทีก็รู้แล้วเป็นใครยังไงบ้างประวัติเป็นไงรู้หมดหมอก็เหมือนกันยิ่งหมอเชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างนู้นอย่างนี้โอ้โห แล้วมันจะเอาหน้าไปเจอใครครับ แล้วอายุก็มากแล้ว เจอหมอเด็กๆหมอเด็กๆมันก็จะถุยน้ำลายให้เขาคงไม่ทำหรอกเขาเขาสุภาพกัน แต่ไอ้เรื่องที่จะให้ความนับถือเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขารู้ดีว่าไอ้พวกนั้นกินสินบนกังฉินมา ว้าวุ่นไหมครับ ว้าวุ่นเกิดความโทมนัสคือความทุกข์ใจ เงินทองได้มายศตำแหน่งได้มาแล้วเป็นไงมีค่าไหม ต้องวิ่งไปกราบ เท้าไอ้คนนู้นคนนี้เพื่อให้ช่วยเหลือมันเนี่ย โอ้หมดศักดิ์หมดสี นี่ไงครับ ความแตกต่างระหว่างหมอหมากับหมอหมาหมา ถ้าท่านเป็นหมอ ท่านอยากจะเป็นหมออะไรครับ อยากจะเป็นหมอหมา หรืออยากจะเป็นหมอหมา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  ลองตรองดูกันแล้วกันนะครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ